มาแล้วมาแล้วโอ้ยยากพี่น้องเอ้ย มันจืดพี่น้องมันเปียกมันจืด สายไฟก็เพราะสายไฟบ่นี่ เดี๋ยวให้ชิมก่อนพี่น้อง กระสอบก็เปียกฝนเบิด กระสอบก็เปียกฝนหมดเลยบ่ได้เก็บ พี่น้อง กลับด้านดูดิ เอ้า กลับด้านก่อนพี่น้อง จะได้ปูให้น้องไก่กินด้วยเนาะพี่น้องเนาะ แล้วเราก็จะเอาไปล้างพี่น้อง ส่วนไอ้ตัวปูโอ้จืดแฮง สายไฟผมคือลงมาอยู่ ต่ำเถอะพี่น้อง ยกขึ้นสูงก่อน โอ้ย อันนี้เบิดพี่น้อง ให้น้องไก่กินด้วย ให้น้องหมูกินด้วยน้องไก่กินด้วยพี่น้อง กินด้วยกัน เราอนุบาลของเราก็ร้องแล้วครับลูกเจี๊ยบของเรา ขนาดใส่ผ้าขสันมาเลยพี่น้องนี่ เอาผ้าขยาวใส่มาเนี่ยบ่เรียบร้อยพี่น้อง เอารีบกินรีบกิน เอาใส่ถังน้ำ ลง หักแตกขนาดนี้ ถังแตก เอาเทใส่นี่เลยโอ้ลูกเจี๊ยบก็ร้องใหญ่แล้ว เอาหมดถังเลย ใครจะเข้าไปกินในถัง พี่น้องลูกเจี๊ยบกับห้องคักไปแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ให้ปล่อยให้น้องไก่กินไปก่อน เดี๋ยวนู้นไม่ได้กินกับเขาเอา นี่แหละครับบรรยากาศยามมื้อเช้ามื้อนี้บรรยากาศครึ้มๆครับฝนตกเล่นแต่เช้าเลย มาให้อาหารน้องหมูนะครับผม ต้มผักไว้แต่เมื่อคืนแล้วพี่น้องเราต้มผักไว้แต่เมื่อคืน แล้วก็ตอนเช้ามาเราก็มาให้อาหาร นู่นนู่นเข้าไปในถังแล้วพี่น้อง นี่พี่น้อง น้องหมูมาดุด ไอดินมาตันทางน้ำนะครับผมเดี๋ยวเราต้องเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ เพื่อให้น้ำไหลไปนู่น โอเคครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาพ้อกันใหม่ครับผม ว่าเราจะไปทำภารกิจอะไรบ้างนะครับวันนี้ครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ